ต้องเอาขาไว้ไกลๆหน่อยเลย ร้อน
<laughs> ใส่ขาสั้นมาลองรถ ยกยกยกขาสูง
โดนนี่คือขาซุกอ่ะ
เปลี่ยนล้อหน้าสิบเก้าครับ เออ สวยดีครับ ขี่สนุกขึ้นเยอะ เป็นไงบ้างพี่ขี่
เบาขึ้นเยอะครับเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันคล่องตัวขึ้น แต่ที่รู้ก็คือเปลี่ยนท่อปุ๊บ ผมว่ามันมันพุ่งกว่าเดิมอ่ะเมื่อกี้ตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจเลยอะบ้าอะไรเงี้ย
รถรถแรงรถแรง <laughs> รถแรงจริง เปลี่ยนเปลี่ยนท่อแล้วพุ่งจริงครับ สมผมว่าสวยขึ้นเยอะครับ ด้านหลังเป็นสิบ แปดนิ้วเนาะยางสองสี่ศูนย์ ด้านหน้ามันเป็นสิบเก้านิ้ว
เอาไปแค่ปล่อยนั่นนะ
สวยเลยครับ เจอกันกรุงเทพครับ อันนี้ใครอยากเห็นตัวจริงนะฮะ ขอบคุณครับ